ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ซ้อเอ๋มั่นใจยอดพนมรุ้งคัมแบ็คคู่ชกเพียบซ้อเอ๋จิตรเมืองนนท์มั่นใจถ้ายอดพนมรุ้งจิตรเมืองนนท์คัมแบ็ค muaythai ห้ายกอีกครั้งคู่ชกเพียบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายเสมาเพชรธนัญชัยหรือแม้แต่ฤทธิเทวดาเจอได้หมดเพราะกระดูกการผ่านมวยเราไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วแฟนมวยว่าเจอใครดีแฟนมวยห้ามพลาดศึกเพชรยินดีบวกศึกมวยมันวันศุกร์วันพฤหัสบดีที่หนึ่งและวันศุกร์ที่สองกรกฎาคมณเวทีมวยรังสิตถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู และทางททบ ห้าและทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป นวพลคัมแบ็กโควิดซาเจอกันนวพลลูกพักคิสโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าโควิดหายเจอกันพร้อมคืนสังเวียน muaythai กลับมาเจอใครดีแฟนมวยช่วยเลือกคู่ชกให้กับนวพลกันหน่อยคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยยินดีกับเพชรภูซางเพชรภูซางกีฬาสปอร์ตอดีตแชมป์วิกเจ็ดสีซึ่งปัจจุบันเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยลำปางซึ่งมีข่าวดีได้พยานรักแล้วเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาภรรยาคลอดลูกสาวตั้งชื่อน้องอันดาเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ครับ ซื่อสัตย์ ล่าแค้นเพชรไพลินชูโรงเจ็ดสีคลอดโผออกมาเรียบร้อยศึก muaythai เจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สี่กรกฎาคมคู่เอกนำรายการจัดให้ซื่อสัตย์แป๊ะมินบุรีตามล่าแค้นเพชรไพลินสจโต้งปาจีนในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์แฟนมวยคอมวยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน